สวัสดีครับ ฮัลโหลครับพี่กุ๊กสวัสดีครับ อ่า โอเคพี่กุ๊กหลุดไปนะครับก็อ่ามาพบกับ Morning Call นะครับประจำวันที่ 29 เม.ย. นะครับก็ Market View ของเรานะครับก็ยังขาดปัจจัยใหม่นะครับผู้รายงานพิเศษของเราวันนี้จะเป็น OSP นะครับหุ้นมีข่าวจะเป็น JR FM EASTW นะครับ SCGP นะครับเทคนิคจะเป็น NSL กับ TASCO นะครับก็อ่าวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับดัชนีก็เคลื่อนไหวไซด์เวย์ออกข้างนะครับแรงซื้อหลักก็อยู่ที่ที่เดลต้านะครับผลประกอบการไตรมาสหนึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้นะครับแต่ด้วยแรงซื้อในหุ้นกลุ่มพลังงานอย่างไรก็ตามนะครับฟันโฟก็ยังไหลออกต่อเนื่องนะครับเป็นปัจจัยกดดันดัชนีให้ปรับตัวขึ้นได้อย่างจำกัดนะครับนักลงทุนก็ยังจับตาการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนอย่างใกล้ชิดนะครับเซ็ตไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าสาม จุดนะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสาม จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ โปรแกรมเทรดดิ้งขายสุทธิ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทต่างชาติขายสุทธิ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ ทีเฟกลองสุทธิ เก้าพันเจ็ดร้อย สัญญาแล้วก็ตราสารหนี้ขายสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับ
ค่ะ ก็มาดูปัจจัยบวกปัจจัยลบที่คาดว่าจะมีผลกับตลาดหุ้นบ้านเราในวันนี้นะคะ อืม เมื่อกี้มีสายเข้าหลุดเลยรีบกลับมา
อ่า ครับ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ปิดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ จุดค่ะ ท่ามกลางภาวะการซื้อขายก็ค่อนข้างผันผวนค่ะ ช่วงนี้นักลงทุนรอฟังอยู่สองเรื่อง เรื่องการเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีน เรื่องอัตราภาษีศุลกากร แล้วก็ยังมีเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ช่วงนี้เป็นเทศกาลส่งงบไตรมาสหนึ่งของหุ้นนะคะ ทั้งที่สหรัฐทั้งที่บ้านเราด้วยนะคะ ซึ่งบ้านเรากำหนดส่งภายในกลางเดือนหน้าเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะทยอยเห็นหุ้นส่งงบมาเรื่อยๆแหละนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่รอดูเนี่ยหลักๆเลย
อ่าครับ
เพราะว่าพอใกล้ช่วงที่เฟดจะประชุมนโยบายการเงินเนี่ย ตัวเลขหลักๆที่จะดูก็คือเงินเฟ้อนะคะ เป็นยังไง เงินเฟ้อสหรัฐมีทั้ง
ครับ
ซี พี ไอ พี พี ไอ และ พี ซี อี แล้วก็รวมถึงข้อมูลตลาดแรงงานด้วยนะคะ
ครับ
ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเรื่องการจ้างงานของสหรัฐนะคะ ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ เพราะมันจะมีผลกับ การตัดสินใจ ของเฟดว่าจะลดอัตราดอกเบี้ย เร็วมากแค่ไหนนะคะ ในส่วนของสัญญาณน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดลดลง เก้าสิบเจ็ด เซนต์ ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดปิดที่ระดับ หกสิบสองจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เนื่องจากว่านักลงทุนก็กังวลสงครามการค้าจีนสหรัฐนะคะ มองว่ากังวลว่าจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจ เพราะว่าถ้าเกิดสงครามการค้ามาเนี่ย ความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยน่าจะลดลงไปเยอะเลยแหละ ในส่วนของปัจจัยบวกนะคะ มีอื่นๆก็เป็นปัจจัยบวกในบ้านเรานะคะ กลต.เปิดเผยว่าอยู่ระหว่างพิจารณาคำขออนุมัติจัดตั้งกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนแบบพิเศษ ชื่อภาษาไทยอาจจะไม่คุ้นนะ ถ้าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Thai อี เอส จี Extra นะคะ อ่า อันนี้จะเริ่มคุ้นแหละนะคะ จะมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด กองทุนนะคะ จากบลจ. สิบเก้า แห่ง ซึ่งคาดว่าจะเสนอขายพร้อมกันในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้นะคะ เป็นไปตามแผนค่ะ ในส่วนของปัจจัยอื่นๆ จะมีเรื่องที่ Fed Watch ทู นะคะ บ่งชี้นักลงทุนให้น้ำหนัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมในการประชุมต้นเดือนพฤษภาคมวันที่ หก กับ เจ็ด พฤษภาคมค่ะ ส่วนปัจจัยลบจะมีเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศของจีนเปิดเผยว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนไม่ได้คุยกับทางประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐนะคะ ล่าสุดไม่ได้คุยโทรศัพท์กัน แล้วก็ปัจจัยลบประการต่อไปนะคะ ก็มีการไปสำรวจหลังจากที่การปฏิบัติหน้าที่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใกล้ๆ หนึ่งร้อย วันแล้ว อ่า ก็ผลสำรวจพบว่าคะแนนนิยมตกลงมาอยู่ในระดับต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับประธานาธิบดีสหรัฐคนอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกันในรอบ แปดสิบ ปี อืม ทำสถิติอีกแล้วนะคะ สำหรับโดนัลด์ทรัมป์ ส่วนทางด้านสเปนกับโปรตุเกสประสบปัญหาไฟดับ อืม และก็ส่งผลกระทบกับการขนส่งในภาคสาธารณะ
อืม
ทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนัก เที่ยวบินก็ถูกเลื่อนออกไป อันนี้ถ้าจะเทียบกับตลาดหุ้นบ้านเราก็ต้องดูว่าใครมี exposure การค้ากับทางสเปน โปรตุเกสเยอะ หรือว่าทางยุโรปเยอะก็ต้องพิจารณาด้วยว่าจะได้รับผลกระทบไหมเรื่องพวกคำสั่งซื้ออะไรพวกนี้นะคะ ส่วนปัจจัยลบในประเทศทางแบงก์ชาตินะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้จะออกประกาศเพื่อกำหนดมาตรฐานให้ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารของรัฐและผู้ประกอบการธุรกิจบริการชำระเงินที่ได้รับอนุญาตให้ปฏิบัติตามพรก.พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สอง หากละเลยจะมีส่วนต้องรับผิดชอบในความเสียหายของลูกค้า ก็ง่ายๆเรื่องตัว call center เนอะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเสียหายต่อไปก็ผู้ให้บริการทางการเงินเนี่ย ธนาคารนี้ก็ต้องช่วยรับผิดชอบในส่วนนั้นด้วยนะคะ ส่วนปัจจัยจับตาวันนี้ สอท สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะแถลงยอดผลิตและส่งออกรถยนต์ รถจักรยานยนต์และและชิ้นส่วนค่ะ ส่วนสหรัฐจะเปิดเผยราคาบ้าน และการเปิดรับสมัครงานอัตราการหมุนเวียนของแรงงานในเดือนมีนาคมค่ะ วันนี้มองแนวโน้มตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเรามองว่าวันนี้นะยัง sideway อยู่นะครับและยังขาดปัจจัยใหม่เข้ากระทบตลาดแล้วก็นักลงทุนยังรอความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนอยู่นะครับแล้วก็ติดตามผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราด้วยนะครับกรอบวันนี้เราให้ไว้ที่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นแนวรับแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับแนะนำหุ้นที่ได้ประโยชน์จากไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นะครับก็จะเข้าเทรดวันที่สองนะครับแล้วหุ้นที่ได้ประโยชน์ที่เราแนะนำก็จะเป็น บี บี แอล บี เอ็ม ซี พี โอ ปตท แล้วก็ Tisco นะครับหุ้นรายงานพิเศษของเราวันนี้จะเป็น OSP นะครับแนะนำถือหุ้นบวกคอนเซ็นต์ราคาเหมาะสมอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทยี่สิบ นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะรายงานผลประกอบการออกมาแข็งแกร่งนะครับสำหรับไตรมาสหนึ่งนะครับคาดการณ์ว่ากำไรอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาทนะครับเติบโต แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแม้ว่ารายได้เนี่ยจะอ่อนตัวลง สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแต่ยังเติบโต แปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว อยู่สู่ เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับยอดขายในต่างประเทศจะเติบโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแต่ได้แรงหนุนจากอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้น นะครับจาก สามสิบแปดจุดห้า เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากต้นทุนวัตถุดิบที่ปรับตัวลดลงแล้วก็ การบริหารจัดการกระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับค่าใช้จ่ายขายบริหารนะครับคิดเป็นตัวเงินประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งอ่าขอโทษนะครับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับจะปรับตัวลงประมาณนั้นนะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า พันล้านบาทนะครับนอกจากนี้ก็มีรายการพิเศษจากการขายโรงงานผลิตแก้วที่พม่าด้วยนะครับคาดว่าจะบันทึกกำไรเข้ามาเพิ่มเติมประมาณ สองร้อย ล้านบาทนะครับ ผลิตภัณฑ์ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝาเหลืองราคา สิบ บาทนะครับก็ออกสู่ตลาดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี หกแปด ที่ผ่านมานะครับก็เป็นปัจจัยหนุนให้ Market Share เนี่ยของตัว OSP ปรับตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปี หกเจ็ด ถึงมีนาคมปี หกแปด นะครับติดต่อกัน สี่ เดือนแล้วนะครับสู่ สี่สิบสี่จุดเก้า นะครับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดือนธันวาคมปี หกเจ็ด นะครับโดยการกระจายตัวของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝาเหลืองเนี่ยครอบคลุมพื้นที่จำหน่ายแล้วประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหากเห็นการซื้อซ้ำประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทยังมองว่ายอดขาย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝาเหลืองจะเติบโตต่อเนื่องได้ช่วยหนุน Market Share กลับสู่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเห็นเรานะครับแนะนำถือนะครับคาดว่าผลประกอบการไตรมาสหนึ่งจะปรับตัวดีขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ย อัตรากำไรขั้นต้นอ่อนตัวลงในไตรมาสสองนะครับเนื่องจากการกระจายตัวของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝาเหลือง สู่ตลาดเพิ่มขึ้นและก็ธุรกิจในต่างประเทศไทย ไม่ได้เติบโตสูงเท่าไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับอีกทั้งกำไรจากการขายสินทรัพย์เนี่ยจะทำให้ผลประกอบการไตรมาสสองมีแนวโน้มอ่อนตัวลง คิว ออน คิว นะครับ
ค่ะ
หุ้นหุ้นมีข่าวครับพี่กุ๊ก
มาดู หุ้นมีข่าวกันค่ะ
อ่า ครับ
ในส่วนของหุ้นมีข่าวนะคะ ตัวแรกเลยจะเป็น JR ค่ะ แย้มผลงานปีนี้พุ่ง ไตรมาสสองผลงานจะเติบโตก้าวกระโดด งานรับรู้รายได้แต่ระดับ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทค่ะ เอ่อ ในด้านธุรกิจเทรดดิ้งมาแรงเตรียมขายกลีเซอรีนให้กับจีน สองร้อย ตัน ตั้งเป้า ตั้งเป้า เพิ่มสัดส่วนเทรดดิ้งเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็กำลังหาพันธมิตรในกลุ่ม Oil and Gas เพิ่มความหลากหลายของธุรกิจค่ะ ส่วน เอฟ เอ็ม ราคาเหมาะสม Bloomberg Consensus เจ็ดบาทยี่สิบ เปิดกลยุทธ์ขับเคลื่อนในปี สองห้าหกแปด เน้นสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ไก่แปรรูปปรุงสุก ขยายกำลังการผลิตและบุกตลาดใหม่ หนุนรายได้ปีนี้เติบโต สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ East Water นะคะ ก็มีวิกฤตหนักล่าสุด ประธานบอร์ดธรรมาภิบาลประกาศลาออกนะคะ อืม อันนี้ก็ถือเป็นข่าวลบนะสำหรับ East Water นะคะ ส่วนผู้ถือหุ้นอันใหญ่อันดับสอง ชื่อ Manila Water ก็มีฐานะการเงินที่ย่ำแย่ ส่วนทุนก็ติดลบถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ส่วน SCGP ราคาเหมาะสม สิบเก้า บาท เดินหน้ากลยุทธ์ในตลาด Healthcare Supply ลุกขยาย สู่การผลิตหลอดฉีดยาและเข็มฉีดยาในไทยค่ะ คาดว่าจะเริ่มผลิตสินค้าได้ภายในเดือนมกราคมปี หกเก้า จำหน่ายให้กับสถานพยาบาลในประเทศไทยและผู้จัดจำหน่ายสินค้าทั้งในและต่างประเทศนะคะ ไปสู่ช่วงที่สี่กันค่ะ Technical Insight พบกับนักวิเคราะห์ค่ะ ณัฐวุฒิ วงศ์เยาวลักษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะบูม
ครับสวัสดีครับ วันนี้สองตัวเป็น NSL กับ TASCO นะครับ TASCO อ่า NSL ก็เกิดรูปแบบกับตัว W shape ขึ้นมานะครับ แนวรับ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า แนวต้านมี สามสิบสี่ บาท ส่วน TASCO นะครับ TASCO ก็เอ่อเกิดรูปแบบ rounding bottom นะครับ พร้อมปรับตัวขึ้นแนวต้าน สิบห้าจุดสาม แนวรับ สิบสี่จุดหก นะครับ
ค่ะ เรามาดูคำถามใน Facebook
มีคำถามทางบ้านนะครับ
กันค่ะบูม คุณวงศกรทักทายเข้ามาเช่นเคยนะคะ สวัสดีคุณคุณวงศกรนะคะ ขอมุมมองทางเทคนิคได้แก่ โอ อาร์ เค เค พี ทิพยประกันภัย และอีกอันหนึ่ง ทริปคอม แปดศูนย์
ครับผม อ่า โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ ก็ขึ้นมาเลี้ยงตัวออกข้างก็ลุ้นปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ แนวรับ สิบสามจุดสาม แนวต้านมี สิบสี่จุดห้า แล้วก็ สิบห้า บาทนะครับ เค เค พี เค เค พี ก็เริ่มเกิดรูปแบบกับตัว V shape แต่ตอนนี้ติดแนวต้านประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด บาท ถ้ายังผ่านไม่ได้ก็ตรงนั้นน่าจะขายออกก่อนนะครับสำหรับ เค เค พี ทิพยโฮลดิ้งนะครับ ขึ้นมาเลี้ยงตัวออกข้างลุ้น rebound ต่อได้นะครับ แนวรับ สิบแปดจุดห้า แนวต้านมี ยี่สิบ บาทนะครับ ทิปคอมแปดศูนย์ T R I P C O M อ่ะมาแล้วทิปคอมแปดศูนย์นะครับก็ยัง sideway แนวรับบาทเก้าสิบแนวต้านมีสองบาทนะครับ
ค่ะ ครบแล้ว บูมพี่อยากรู้สองตัวคือเซ็ตกับเดลต้าค่ะ
ครับ เซตนะครับเซตก็ยังลุ้นอ่ายังค่อนข้างดูดี sideway up นะครับวันนี้ตลาดเขียวหมดเซตก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับแนวต้านแนวต้านมีหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งเจ็ดห้านะครับแนวรับหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ส่วนเดลต้านะครับเดลต้าเมื่อวานเปิดขึ้นไปก่อนแล้วก็มีแรงขายลงมาแต่ก็ยังไม่ได้เสียทรงนะครับแนวรับแปดสิบสองแนวต้านมีแปดสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ดบาทนะครับ
อ่าคำถามจากคุณสุทธิเข้ามาถามว่าขอมุมมองเรื่องการประชุมของกนง.ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ มองเรื่องดอกเบี้ยว่ากนง.จะคงหรือลดดอกเบี้ย มองประเด็นนี้อย่างไร
ครับอันนี้ฝากพี่ปุ๊กเลย
ใครๆก็ลุ้นว่ามากขึ้นไหม ใครๆก็ลุ้นมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นหลายๆสำนักหลายสำนักวิจัยโดยเฉพาะของแบงก์เนี่ย คือเดิมเนี่ยคาดการณ์ จี ดี พี เอาไว้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ใหม่หลังมีผลกระทบเรื่องสงครามการค้าสหรัฐกับจีนเนี่ย มันเหลือลดลงมาเยอะมากเลยอะ เหลือแค่ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะ คือแย่มากๆอะ ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันเนี้ยก็ทำให้หลายๆฝ่ายอะคาดหวังว่ากนง.อะน่าจะมองในเรื่องนี้แล้วก็ช่วยลดดอกเบี้ย อืม แต่ทีนี้เราก็ลุ้นนะว่าอาจจะลด อืม เราก็มีมุมมองมากขึ้น มีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นที่จะมองว่าลด แต่ก็รอดูเหตุผล เพราะว่ามีตัวเลขเงินเฟ้ออะที่มัน ที่มันไม่ได้พุ่งกระจายที่จะต้องรีบ ตรงเนี้ยมันสามารถทำให้ว่า เออ ลดเงินเฟ้อได้ หลายๆเหตุ หลายๆเหตุผล ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเงินเฟ้อ มันสนับสนุนในเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งทีนี้ถ้าเป็นในอดีตอะบูม มีคนถามว่า เออ ตัวไหนจะได้ประโยชน์ อย่างเงี้ย ใครจะเป็นยังไง
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ หุ้นอสังหามาแรง อ่าเพราะว่าพอลดดอกเบี้ยปุ๊บกำลังซื้อเยอะขึ้น
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่แรงแล้วสิ เพราะว่ามีทั้งเรื่อง แอล ที วี ถึงแม้ว่าจะลดหย่อนแล้ว เอ่อ แต่ก็ยังมีเรื่องภาระหนี้ครัวเรือนสูงอยู่ เพราะว่าถ้า แบงก์ประเมินแล้วว่าไม่ปล่อย ว่า เอ่อ ปล่อยไปแล้วจะไม่มีเงินคืน แบงก์ไม่ปล่อยแน่นอน อืม ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอะบูม เรื่องโรงไฟฟ้าใช่ไหม ถ้าเกิดตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดลดดอกเบี้ยแล้วโรงไฟฟ้าน่าจะได้ประโยชน์
อ่า
แต่มันก็มีปัจจัยลบกดดันโรงไฟฟ้าอยู่ก็คือเรื่องค่า เอฟ ที ใช่ไหมที่มันลดลง ตรงเนี้ยพี่ก็เลยเหลือกลุ่มที่ได้ประโยชน์ชัดเจนก็จะมีกลุ่ม Finance แหละแบงก์เอ่อ
ครับ
แบงก์ก็จะโดนเทเรื่องรายได้ดอกเบี้ยรับเนี่ยจะลดลงนะคะ กลุ่ม Finance เนี่ยต้นทุนจะถูกลง
อืม
อืม ทีนี้ก็ต้องจับตาใกล้ชิดเลยนะ
ครับ
แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดมันไม่เป็น มันไม่เป็นเอกฉันท์น่ะ พี่ว่ามันอาจจะแพ้กันแบบคะแนนเดียวสำหรับการลดไม่ลดน่ะ ประมาณอย่างเงี้ยอืม
อ่าครับ
อืม ค่ะ
ได้ครับอ่ะมีคำถามอื่นอีกหรือเปล่านะครับ
ไม่มี เมื่อกี้ดูเซ็ตกับเดลต้าให้แล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับ
เออ เรียบร้อย อ่า เอ่อ คำถามอื่นไม่มีแล้ว
ได้ก็ไม่มีคำถามนะครับวันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับวันนี้เราสามคนขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ